온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ ใน Utopia Origin นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะคะ ของเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟ PVP เนาะก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการฟาร์มเลเวลนะคะ ว่าฟาร์มยังไงให้เลเวลไวที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงโดนตีของตกนะคะ มีวิธียังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้พัดจะไปแสดงให้ดูเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นพัดจะขอพูดนิดนึงว่า สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมเวลาเราจะออกไปฟาร์มนะคะ ก็คือเราจะต้องเอาอุปกรณ์ไปให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะคะ ก็คือเอาไปแค่ของที่จำเป็นเนาะ โดยที่เซิร์ฟ PVP นะคะ มันไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเราเล่นเล่นอยู่เนี่ยจะมีคนมาตีเราหรือเปล่านะ แล้วถ้าเกิดเราพกของไปเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้ของที่พกไปเนี่ยตกได้เยอะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกของที่จำเป็นไปแค่นั้นก็พอนะ โดยพัดจะเอาไปแค่ ที่ขุดนะคะ กล่องแล้วก็ถุงนอนนะ รวมไปถึงพวกอาหารต่างๆด้วยนะคะ ก็เอาไปด้วยได้เนาะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่พัดจะพกไปเผื่อนะคะ ก็คือจะเป็นดาบ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะมีอิมเกิดตอนกลางคืน เราก็อาจจะต้องตีอิมเพื่อเอาลูกแก้วนะคะ มาใช้ในการที่ซ่อมอุปกรณ์ในการขุดของเรานั่นเอง ก็ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ซึ่งจุดฟาร์มเหล็กที่พัดแนะนำนะคะ ก็จะเป็นบริเวณเสา F นะคะ เสาฟาแกนตรงนี้นะ ด้านบนนะคะ ตรงบริเวณภูเขาหัวกะโหลกตรงข้างๆภูเขาตรงนี้นะ จะเป็นจุดฟาร์มเหล็กที่พัดแบบแนะนำให้ไปฟาร์ม เพราะว่าตรงนี้คือมันจะมีเหล็กที่อยู่รวมกันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันแล้วกันเนาะ สำหรับเลเวลแรกๆเนี่ยอุปกรณ์มันก็ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการฟาร์มมากใช่ไหมพัดก็จะแนะนำให้ไปฟาร์มแร่เหล็กหรือแร่เงินก่อนนะคะ เพื่ออัพเลเวลตัวละครแล้วก็ ปลดล็อกอุปกรณ์ที่ใช้ฟาร์มแร่ในระดับทองนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการฟาร์มแร่คริสตัลนะ เพราะว่าแร่คริสตัลนะคะ จะเป็นแร่ที่ให้ EXP มากกว่าแร่อื่นๆเลยนะ ในการที่เรามาฟาร์มแร่คริสตัลเนี่ยมันก็จะทำให้เลเวลของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่พัดจะขอแนะนำนะคะ เวลาเราเล่นเซิร์ฟ PVP เนี่ยสิ่งที่เราควรทำก่อนการฟาร์มทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มแร่หรือว่าฟาร์มไม้เนี่ยก็คือการทำโล่ก่อนนะคะ ให้เราวางถุงนอนนะคะ แล้วก็วางกล่องให้เรียบร้อย แล้วก็ เก็บอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ในตัวเข้าไปก่อนเนาะ หลังจากที่เก็บของครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้เราไปทำการฆ่าตัวตายนะ โดยจะใช้วิธีไหนก็ได้ในการฆ่าตัวตาย ไม่ว่าจะเป็นจมน้ำตาย โดนสัตว์ตีตายหรืออะไรก็ได้นะคะ มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ยกเว้นกรณีที่เราเปิดแดงไปตีคนอื่นนะคะ หรือว่าเปิดแดงแล้วโดนคนอื่นตีตายค่ะ ในกรณีนั้นเราจะไม่ได้รับโล่นะคะ จากที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเนี่ย เดี๋ยวพัดจะทำการ ปล่อยให้ตัวเองหิวตายนะคะ เพื่อที่จะได้ทำโล่ แล้วเราก็ค่อยไปฟาร์มกันนั่นเอง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ตัวละครตายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดสมอลเล่ ก็ให้กดตายไปเลยนะ แล้วก็เลือกจุดเกิดนะคะ ให้เป็นจุดถุงนอนตรงนี้ โอเค หลังจากที่เกิดมานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะมีรูป buff ขึ้นนะคะ เป็นรูปโล่แบบนี้เนาะ เวลาที่เราตาย1ครั้งนะคะ หลังจากที่เราตายไปเราจะได้รับ buff อันนี้มานะ เพื่อที่การตายครั้งที่2ที่3ที่4เนี่ยของจะไม่ตกอีกนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำโล่อันนี้ไว้นะคะ ในการตายครั้งต่อไปของก็จะไม่ตกแล้วนะ เพราะว่า มันมีโล่กันเอาไว้อยู่ไง แต่ว่าโล่เนี้ยก็คือจะมีเวลาจำกัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยมองๆด้วยนะ ถ้ามันใกล้จะหมดหรืออะไรเงี้ยก็ต้องรีบไปเก็บของนะ แล้วก็ตายเพื่อที่จะทำโล่ใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ช่วยในการฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะ เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยจะไปฟาร์มในเซิร์ฟ PVP นะ แล้วก็แบบว่าพกของเยอะใช่ไหม มีดงมีดาบ มีที่ขุดแล้วกลัวของตกเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้นะคะ ในการที่จะป้องกันของตก แต่ว่าต้องขยันทำนิดนึงนะคะ ถ้าโล่หมดก็รีบไปทำใหม่อะไรแบบนี้ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราทำโล่แบบนี้นะ ต้องเข้าใจด้วยว่ามันจะทำให้ EXP ของเราลดด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราตายนะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนไม่อยาก EXP ลด แต่ว่าแลกมาด้วยกับ ความปลอดภัยในการฟาร์มนะพัดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะ หลังจากที่ทำโล่อะไรไปเสร็จสรรพแล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้าฟาร์มได้เลยนะ โดยพัดจะเริ่มจากการฟาร์มแร่เหล็กนะคะ แล้วก็ค่อยขยับไปฟาร์มแร่ silver หรือแร่เงินไปเรื่อยๆนะ จนกระทั่งเลเวล 30 นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พัดก็เลเวล 30 เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พัดเนี่ยได้ทำการปลดล็อกนะคะ อันนี้แล้วนะคะ เป็นปลดล็อกอุปกรณ์อันนี้นะ โดยเงื่อนไขของมันเนี่ยก็คือจะต้องมีเลเวล 30 นะคะ แล้วก็จะต้องมีทองคำแท่ง 1 อันนะคะ ในการปลดล็อก เมื่อเราปลดล็อกแล้วเราก็จะสามารถ craft ได้ตลอดเลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่พัดได้ที่ขุดทองมาแล้วนะคะ พัดก็จะไปทำการฟาร์มแร่คริสตัลเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนพัดก็ขออนุญาตสลับมาที่ตัวหลักนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการอธิบายเนาะเพราะว่าตัวหลักเนี่ยปลดล็อกอะไรทุกอย่างหมดแล้วนะคะ หลังจากที่ตัวรองของเราเนี่ยได้ฟาร์มไปถึงเลเวล 30 นะคะ แล้วก็สามารถปลดล็อกที่จะทำอุปกรณ์นะคะ ในระดับขั้นที่เป็นพวกของทองแล้วนะ ก็คือพวกที่ขุดทองขวานทองอะไรต่างๆแล้วนะคะ จุดต่อไปที่พัดจะแนะนำนะคะ ก็คือการฟาร์มแบบว่าให้ไปฟาร์มระดับ advance เลยนะคะ ไม่ต้องไปตีแร่ทองแร่เงินนะคะ บวก EXP ทีละ 300 อีกต่อไปแล้วนะ เพราะของระดับทองเนี่ยก็สามารถที่จะไปฟาร์ม แร่คริสตัลได้นะคะ โดยอันนี้จะเป็นวิธีการฟาร์มเร็วๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากฟาร์มเวลเร็วๆเนี่ยพัดก็จะแนะนำให้ไปฟาร์มแร่คริสตัลนะคะ ซึ่งแร่คริสตัลเนี่ยก้อนหนึ่งเขาจะให้ EXP ประมาณ 1,000 EXP นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะกว่าการไปฟาร์มแร่เงินแร่ทองมากๆเลยเนาะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมพัดถึงแนะนำให้ไปฟาร์มแร่คริสตัลนะคะ ก็จุดที่พัดแนะนำให้ไปฟาร์มนะคะ ก็จะมีเป็น 2 จุดใหญ่ๆด้วยกันนะคะ จุดแรกนะคะก็คือบริเวณทะเลทรายตรงนี้เลยที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะก็จะเป็นบริเวณภูเขาไฟนะคะ ซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆได้เห็นใน map เนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้นะว่ามันมีแร่คริสตัลอยู่ทั้งหมด 3 จุดนะ แล้วก็มีแร่ obsidian 2 จุดเห็นไหม คือเราสามารถเลือกที่จะฟาร์มแบบวนๆได้เลยนะคะ ก็คือปกติเวลาที่พัดจะไปฟาร์มเวลใช่ไหมพัดก็จะเริ่มจากการฟาร์มแร่คริสตัลตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย obsidian ตรงนี้ หลังจากนั้นพัดก็จะสลับมาที่ภูเขาไฟนะคะ ก็คือฟาร์มแร่คริสตัลก่อนแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆอย่างนี้เลย วนไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าแบบอยากจะฟาร์มแค่อยู่ในภูเขาไฟหรือเปล่า หรือว่าจะฟาร์มแค่อยู่ในทะเลทรายหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ EXP ไวๆ อยากเวลไวๆนะ พัดก็แนะนำให้ฟาร์มทั้ง2ที่ไปเลยนะคะ โดยการฟาร์มที่ไหนสักที่หนึ่งให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็สลับมาอีกที่หนึ่งแล้วก็ฟาร์มต่อเลยนะคะ ซึ่งแร่เนี่ยมันจะใช้เวลา refresh ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ค่อนข้างที่จะไวเนาะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราตีจบจุดหนึ่งแล้วเนี่ยสมมติเราตีที่ภูเขาไฟจบแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปฟาร์มที่ทะเลทรายต่อ พอเราตีทะเลทรายเสร็จตรงนี้มันก็เกิดแล้วนะคะ แป๊บเดียวไม่นานเนาะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามวิธีที่พัดแจ้งไปตอนต้นเลยนะ ว่าให้วางถุงนอน วางกล่องนะคะ แล้วก็ฟาร์มกันไปรัวๆได้เลยเนาะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าจะฟาร์มเลเวลนะ อยากมีเลเวลเร็วๆก็ไปฟาร์มตามนี้ได้นะคะ ก็คือฟาร์มวนๆไประหว่างภูเขาไฟแล้วก็ทะเลทรายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตัวรองพัดเนี่ยพัดอาจจะไปฟาร์มหลังจากนี้นะคะ คือตอนนี้อาจจะยังไม่ว่างไปฟาร์มเนาะ แต่ก็เดี๋ยวจะฟาร์มตามๆกันมานะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีแบบว่าข้อมูลเกี่ยวกับการเล่นเกมแบบว่าแนะนำผู้เล่นใหม่ตรงไหนเนี่ยพัดก็จะมาอัดคลิปแยกให้ทุกคนอีกทีนึงเนาะ ก็ EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 2 นะคะ ในเรื่องของการแนะนำเวลาฟาร์มเวลนะว่าต้องทำอะไรยังไงนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะคะ ไม่มากก็น้อย แล้วเดี๋ยวพัดจะทำ EP แยกต่างๆออกมาอีกนะคะ เป็น EP 3 EP 4 นะคะ ที่สอนเกี่ยวกับข้อมูลในการคราฟของหรือว่านู่นนี่นั่นมากมายเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีข้อมูลตรงไหนที่อยากทราบนะก็สามารถถามไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวพัดจะพยายามทำคลิปแล้วก็หรือว่าอันไหนที่แบบว่ามันไม่ได้ยากมากก็จะตอบคำถามไปให้นะคะในคอมเมนต์ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้วิธีการฟาร์มเวลนะ แนะนำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้แบบยุ่งยากมากใครๆก็ทำได้เนาะ พัดก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ